อุ้ย มีคนด้วย
เด็กคนนี้น่ะเหรอลูกพรหมทัตเป็นไปได้ยังไง
เดี๋ยวลบเล่าให้ฟังจ้ะ
เราจะพิสูจน์ด้วยวิธีนี้
เราไม่สนใจว่าเจ้าจะเป็นอะไร เพราะว่าเรา
อึ่งพูดเรื่องอะไรอะจ๊ะลูกของเจ้าพี่เหรอก็
เลิกสวมรอยเป็นคนอื่นสักทีเถอะอ้ายคนอื่นเขารู้หมดแล้ว
หมายความว่ายังไง
เรา
ในที่สุดข้าก็สำเร็จวิชาเหมือนท่านอาจารย์
มาริกา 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 มาริกาตื่นสิ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง